ตอนนี้เราอยู่ที่นีโอนะครับ นี่ดูชุดนี้ ชุดนี้นะครับชุดนี้ดูชุดนี้นะครับ ดู นี่ชุดนี้ครับ นี่ตอนนี้เราต้มดูลูกชิ้น คุณดูลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นหืมนี่อย่างนี้เลย ดู เกี๊ยวลูกชิ้นกุ้งเนี่ย ผักให้ดูนี่น้ำต้มยำนะครับดูโอ้โหควันโขมงครับฉุยฉุย นี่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  มีเนื้ออยู่ด้วยนะครับเนื้อ ผมกินสองถ้วยนะน้ำต้มยำกับน้ำซุปไอ้ฝั่งนี้จะเป็นน้ำซุปไอ้อะไรฮานาดะอะไรของมันอ่ะนะมันก็โอเคอยู่อ่ะเนี่ยนะ โยกุ้งเลยใส่ทางนี้เลยโย ทั้งกุ้งใส่หมูใส่ไปเลยใส่ไปเลยครับ ใส่เลยครับนี่ครับอืมอร่อยครับ นะตอนนี้ผมอยู่ที่สุกี้นีโอครับนี่กินนี่ดู ลูกชิ้นกุ้งอร่อย อือหือ สั่งเป็นชุดนะสี่ร้อยกว่าสามสองร้อยกว่า ก็อย่างอื่นนิดๆหน่อยๆก็กลับบ้านนะนี่ดู นะ เฮ้ยพอใส่หมูเนี่ยหมูนุ่มเนี่ยเออนะโอเคนะครับ